แต่ถ้านับผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เริ่มหายใจเข้านับหนึ่งใหม่ ไปเรื่อยๆ จนถึงยี่สิบค่ะ หากเราสามารถนับได้ถึง หนึ่งร้อยโดยไม่ผิดพลาดเลย ถือว่าสุดยอดมากค่ะ เราสามารถฝึกหายใจเข้า หายใจออก และนับเลขไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนเราพอใจแล้วนะคะ เมื่อเรานับลมหายใจจนพอใจแล้ว จากนั้นให้หายใจเข้าออกตามสบายเหมือนตอนแรกนะคะ หายใจเข้าหายใจออกตามสบายอีกสักหน่อยนะคะ จากนั้นขั้นต่อไป ไม่ต้องนับไม่ต้องกำหนดอะไรแล้วนะคะ ให้เอามือขวาของเราขึ้นมาค่ะ แล้วกำมือขึ้นค่ะ กำมือขวาขึ้น จากนั้นเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งออกมาแค่สองนิ้วค่ะ เริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ใช้นิ้วชี้ปิดที่จมูกด้านซ้าย หายใจออกทางจมูกด้านขวา หายใจเข้าทางจมูกด้านขวาให้เต็ม แล้วใช้นิ้วโป้งปิดที่จมูกด้านขวา หายใจออกทางจมูกด้านซ้ายค่ะ หายใจออกเสร็จแล้วก็หายใจเข้าทางจมูกด้านซ้ายให้เต็ม ใช้นิ้วชี้ปิดที่จมูกด้านซ้าย เปิดจมูกด้านขวา หายใจออกทางจมูกด้านขวาค่ะ แล้วหายใจเข้าทางจมูกด้านขวา ใช้นิ้วโป้งปิดจมูกด้านขวา เปิดจมูกด้านซ้าย หายใจออกทางจมูกด้านซ้าย หายใจเข้าทางจมูกด้านซ้าย และปิดจมูกด้านซ้ายด้วยนิ้วชี้ หายใจออกทางจมูกด้านขวา แล้วหายใจเข้าทางจมูกด้านขวาจนเต็ม แล้วใช้นิ้วโป้งปิดจมูกด้านขวาไว้ เปิดจมูกด้านซ้าย หายใจออกทางจมูกด้านซ้าย หายใจเข้าทางจมูกด้านซ้าย ปิดจมูกด้านซ้าย หายใจออกทางจมูกด้านขวา เปิดจมูกด้านขวา หายใจเข้าทางจมูกด้านขวา และปิดจมูกด้านขวา หายใจออกทางจมูกด้านซ้าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อทำจนจมูกโล่งสบายทั้งสองข้างแล้ว